เอาไมค์ไปช่วยแอดหน่อยลูก อยู่บางโพก็จะข้ามบางโพเคยอยู่บางโพก็จะข้ามบางโพ อยู่บางโพคิดถึงบางโพเคยอยู่บางโพคิดถึงบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ อยู่บางบอนก็นอนไม่ได้อยู่บางไซก็ไม่มีสุขอยู่บางพันพันเพื่อสะดุดลองเก็บไปลงไปเมืองบางโพ อยู่บางซื่อก็เมืองไม่อ่อนอยู่บางซานซานน้องก็อยู่บางเขนลองไปบางโพเมืองบางโพไม่รู้เป็นไง อยู่บางนาเพื่อนรักกันหมดอยู่บางคนยิ่งไปกันใหญ่อยู่บางรักไม่มีรักให้อยู่บางแสนไม่เหมือนบางโพ อยู่บางฟ้าท่านละกับพี่อยู่บางพีก็เจอกับแม่อยู่บางไฟก็เมียคนแก่อาจะแก่คนกลางบางโพ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ
หล่อเกินครับเตง
ที่ขอสาวบางโพนี่รอช็อตนี้ใช่ไหมคะ ไม่ได้อยากฟังหนูร้องแต่อย่างใดแต่รอช็อตนี้
กูอยู่กับมันมาตั้งนาน
เป่าใหม่ลูกแอดน้องแอดเป่าใหม่ เป่าเสร็จพูดคำคมพูดคำคม
อย่านะ เหี้ยแล้ว
เป่าเสร็จพูดคำคมเลยสาวกรี๊ด
นั่งรถไปมหาชัยแฟนเก่าไม่ได้ไปไหนย้ายจากหัวใจ มาอยู่ที่ตีน
มาอยู่ส้นตีน คม มึงจะกระซิบอะไรกันขนาดนั้นวะเนี่ย
ใครกระซิบ
พี่ต้น
มีคมกว่านี้ไหม
มีคมกว่านี้ไหม
เป่าก่อนแล้วค่อยพูด
เป่าก่อนเป่าก่อน
เรื่องหวีให้ใจ
เอาดี
เรื่องผมให้ไว้ใจหวี
เออ
เรื่องผมให้ไว้ใจหวี
เรื่องหีให้ไว้ใจ
ผม
ผม กูเชื่อมากเลยนะ กูสอนมากับมือ
เป่าต่อเลยลูก
เป่าต่อ อ่ะคำคม
โอ้ ให้มันเป่าเถอะ เริ่มใหม่ทุกครั้ง ไม่ได้ไปเทคอยู่แล้ว
ขยันเล่นเหลือเกิน
ถูกต้อง
แอคเสียวมาก
คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยยิง ทำดีมากพ่อหนุ่มถุงเท้ายาว ทางนี้ด้วยลูกพี่เขาถ่ายไม่ถึงทางนี้ด้วย
เขาไม่หมายถึงมึง
มึงใส่ถุงเท้ายาวถึงหัวเข่าเลยป่ะนะ เตะบอลป่ะเนี่ย คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยยิง คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยจะได้คิดถึงพี่ยิงที่อยู่กับบ้านสวนพี่ชายที่เคยร่วมงาน
เอาเต้นสิเต้นสิ
และสี่แยกบาง จากบางโพไปสิมานานอยู่ที่บ้านฉันเลยไม่โกงละพาไปสาวบางโพโอ้ยโอ้โหมันก็ โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ รอบต่อไปสามหนุ่ม JR เนมบอส คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยยิง ไอ้หนู พ่อมาไอ้หนูเดี๋ยวดูเพื่อนพี่ คิดถึงพี่ต้อยที่ซอยยิง
ความสามารถกูปิดสวิตช์พัดลมได้ด้วยนะ
มึงก็ย้อนมัน
กูสามารถเอาเกี่ยวแล้วก็หมุนสวิตช์พัดลมได้ด้วย หรือจะปรับใบพัดอะไรเงี้ย
จริงเหรอไม่เชื่อขอดู
เออ บ้าหรือเปล่า มันก็ถลอกไปสิ
คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากย่อต่ำจริง
ปวดไปหมด
ๆบอสเอาว่าไงลูก
บอสมาแล้ว
มาลูกมา
เอาหำเข้าพัดลมลูก
พี่เจพี่บอสมาแล้วเต้นพร้อมกันเอาท่าพี่เจเมื่อกี้มันเซ็กซี่มากเลย ขำอะไร
หัวเราะรุนแรงมาก
เซ็กซี่ไหมคะเมื่อกี้ที่ทำดีมากเลยค่ะหนูขอยกให้เพื่อนหนู เป็นบุคคลที่เด้าไวที่สุดในวง ตั้งแต่เพื่อนเล่น TikTok YouTube ทุกช่องทางมาเพื่อนไม่เคยเห็นใครย่อต่ำและเด้าเร็วได้เท่าเพื่อนมาก่อน เพื่อนจะ ส่งเรื่องไปถึงกระทรวงการเด้า ขอให้เขามอบโล่เกียรติบัตรแล้วก็เหรียญทองโอลิมปิกให้เพื่อน ถ้ามีแข่งระหว่างประเทศเมื่อไหร่เราจะส่งเพื่อน ภูมิใจไหม
กูกำลังคิดอยู่ อะไรเจ๊
มึงอย่าเรียกเขาเจ๊ดิเรียกมาอ่ะสองคนสองคนสองคนเร็ว
อ๋อ สองลม
คิดถึงพี่ต่อยพี่สอนอีก
เออ เนม
ดีไหมคะ
พี่เขาส่งบอกกูว่าเขาเสร็จแล้ว
ดีไหมคะ ฮะ
อ๋อ
อะไรนะ
คุณเนมคือ number one
และนี้คือ
สู้
ชนะ
โอ้
โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพ กูโอ้ยสุดท้ายไหม โอ้ยโอ้ยคิดถึงบางโพแต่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 เตา
สามเพลงแล้ว ไม่จบสักเพลง
โอ้ยปวดสมอง
ขอบคุณเพื่อนมาก
ไม่รู้ใจกันเลยอ่ะทำงานด้วยกันมา80 กว่าปี
โอ้โห เข้ายายกูแล้วมึงเนี่ย
ที่รักเดี๋ยวเราจะอยู่กันแบบยาวๆเมากันหรือยังคะ ยังไม่เมานะเดี๋ยวจะขออนุญาตลงไปเปลี่ยนชุดแป๊บเดียว เนาะเดี๋ยวฝากสนุกกับพี่เนมสักช่วงเดี๋ยวพบกับลำไยช่วงต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ